ชุดพันธุ์ไผ่สะดิ้งครับ วันนี้ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ต้นพันธุ์ไผ่ที่พร้อมปลูกนะครับ มีรากครับ มีรากทุกถุงนี่ครับ ประมาณนี้ มีรากมีหน่อออกมาแล้วเนี่ยครับ ประมาณนี้เลย นี่ครับหน่อ มีรากพร้อมปลูกนะครับ ชุดนี้ พันธุ์ไผ่สะดิ้งพร้อมปลูกนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ โทรสายตรงครับ ต้นพันธุ์ แบบชำถุงมีรากนี่ครับ แบบนี้เลยนี่มีรากพร้อมแบบนี้เลย รากโผล่แล้วนะครับ ชุดพันธุ์ไผ่พร้อมปลูกนะครับ ไผ่สะดิ้งพร้อมปลูกวันนี้ท่านที่สนใจก็โทรสายตรงนะครับ โทรสายตรงแอดไลน์ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ พันธุ์ไผ่ที่พร้อมปลูกนะครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งที่ออกหน่อตลอดทั้งปีนะครับ ออกหน่อนอกฤดูกาล ปลูกง่าย โตเร็ว ให้ผลผลิตดีนะครับ ปลูกครั้งเดียวนะครับ ลงทุนตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ก็ให้ผลผลิตดียาวนานกว่า สิบ ปี สำหรับท่านที่สนใจ สำหรับท่านที่อยากจะปลูกไผ่สะดิ้งเพื่อปลูกไว้สร้างรายได้นะครับ โทรสอบถามรายละเอียดหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งพร้อมปลูกนะครับ พันธุ์ไผ่ที่ปลูกตามระยะที่ห่างก็คือระยะห่าง สอง เมตรคูณสาม เมตร หรือว่า สาม เมตรคูณสาม เมตรนะครับ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับว่าท่านมีพื้นที่เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางแผนว่าเราจะปลูกระยะเท่าไหร่นะครับ มากกว่านะครับ ก็เอาที่เราเห็นว่าเหมาะสมแล้วเราก็ทำตามที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ไผ่สะดิ้งนะครับ ก็คือเป็นไผ่ชนิดที่ให้พื้นที่ ปลูกในพื้นที่จำกัดได้นะครับ แล้วก็ปลูกเพื่อสร้างรายได้นะครับ ปลูกเพื่อขยายพันธุ์หรือว่าปลูกแล้วสามารถที่จะให้ผลผลิตได้ดีตลอดทั้งปีนะครับ โทรสอบถามต้นพันธุ์นะครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ โทรสอบถามกันได้เลยนะครับ ไผ่สะดิ้งพร้อมปลูกนะครับ ชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่มีหน่อแล้ว ชุดที่แทงหน่อแล้วนะครับ ชุดนี้เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจต้นพันธุ์ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ นะครับ